สายฝนที่พรั่งพรมลงมาอาบทาบทาทั่วผืนป่า ช้างป่าที่ตัวขาวด้วยฝุ่นโคลน กลับถูกสายฝนชะล้างคลายโคลนออกจนหมด เผยให้เห็นผิวสีดำทะมึนของช้างป่า ยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน นี่คงไม่ใช่ฝนแรกของแม่พังหูรูและสมาชิกโขลงอื่นๆ นางคงผ่านมาหลายฝน หลายร้อน หลายหนาวแล้ว แต่อาจจะเป็นฝนแรกของจิ้ริดน้อยที่ซ่อนกลายอยู่ใต้ท้องแม่พัง ซึ่งนี่ก็เป็นบทพิสูจน์หนึ่งในธรรมชาติ ที่จะหล่อหลอมให้จิ้ริดน้อยเติบโตไปอย่างแข็งแรง พร้อมที่จะโลดแล่นสวยงามกลางพงไพรต่อไป ในระหว่างที่ฝนตกหนัก โขลงช้างยืนนิ่งอยู่กลางสายฝนกระหน่ำ ไม่หวั่น ไม่เกรงความหนาวแม้แต่น้อย อาจจะเป็นเพราะเดินผ่านมานับร้อยขุนเขา ทุกลำเนาไพรก็คงจะผ่านมาหมด ไม่มีอะไรจะต้านความแข็งแกร่งนี้ได้ ไม่มีใครคาดเดาความรู้สึกของสัตว์ป่าได้ว่ากำลังรู้สึกหรือนึกคิดอะไรอยู่ ได้แต่คาดเดากันต่างๆนานาว่าช้างจะหนาวหรือไม่ แต่ขึ้นชื่อว่าคำว่าน้ำแล้ว นั่นคือชีวิต สายฝนสร้างสายธาร สายฝนสร้างป่า สายฝนสร้างชีวิต สรรพสัตว์ในป่าได้พึ่งพิงอิงอาศัย ไม่ต้องเดินทางไกลเพื่อค้นหาแหล่งน้ำ หันกลับมามองที่ตากล้องไม่ต้องคาดเดาอะไรเลย ยังคงยืนนิ่งปากสั่นฟันกระทบดันกับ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  แต่ก็ยังไม่กลับยังยืนหยัดที่จะถ่ายรูปต่อถึงแม้จะหนาวเหน็บสักเพียงใด ขอได้รับความขอบคุณจากคนหลงป่า ขอบคุณครับ